ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด สามจุดสองจุดหนึ่ง ข้อที่ สิบ ในหัวข้อของเรื่องวงกลมนะคะ ข้อที่ สิบ เขาบอกว่าจงแสดงว่าสมการต่อไปนี้เป็นสมการของวงกลม เขาให้แสดงว่าตัวนี้เป็นสมการของวงกลมหรือไม่ แล้วหาจุดศูนย์กลางและความยาวของรัศมี นักเรียนคะ โดยปกติแล้วสมการตัวนี้ถ้าให้นักเรียนดูจริงๆแล้วเขาเรียกว่าสมการวงกลมอยู่ในรูปทั่วไป แต่คราวนี้อันนี้คืออยู่ในรูปทั่วไป แต่คราวนี้เราจะหาจุดศูนย์กลางของวงกลม และเราจะหารัศมีของวงกลม เราจะต้องทำให้อยู่ในรูปของมาตรจากทั่วไปให้เป็นมาตรฐานให้ได้ อ่ะ คราวนี้การที่เราจะทำให้เป็นแบบนี้ได้ เราจะต้องมาแยก แยก x มาอยู่กับ x โอเคนะคะ x อยู่กับ x ก็จะได้ว่า x กำลังสองบวกด้วย สี่เอ็กซ์ บวกด้วย อ่ะ ค้างไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะแยกออกเป็นสองวงเล็บ บวกด้วย y กำลังสองลบด้วย สอง วาย อ่ะ นักเรียนดูนะ อันนี้คือ y กับ y บวกหนึ่งแยกมาฝั่งนี้เป็นลบหนึ่ง ก็จะได้บวกตรงนี้เท่ากับลบหนึ่งค่ะ นักเรียนจะได้ว่า สี่ตัวนี้วิธีการก็คือเอาสี่หารสองตลอดเลยนะคะ สี่หารสองจะมีค่าเท่ากับสอง จากนั้นให้นักเรียนเอาสองไปยกกำลังสองค่ะ ถ้านักเรียนเอายกกำลังสอง สองไปยกกำลังสองเสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องบวกเข้าฝั่งด้านนี้ด้วย บวกด้วยสองกำลังสองฝั่งด้านนี้ด้วย อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้คือลบ ลบสองหารด้วยสองจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง นักเรียนจะได้ว่าลบหนึ่งยกกำลังสอง นักเรียนก็ต้องบวกเข้าไปคือลบหนึ่งกำลังสองเช่นกัน โอเคนะคะ คราวนี้เรามาทำกันก็จะได้ว่า x กำลังสองบวกด้วย สี่เอ็กซ์ บวกด้วยสี่ บวกด้วย y กำลังสองลบด้วย สอง วาย บวกด้วยหนึ่ง เท่ากับลบหนึ่งบวกสี่ บวกหนึ่ง นักเรียนคะ นักเรียนมองให้เป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือพจน์ x ส่วนตรงนี้คือพจน์ y ถ้าเห็นอย่างนี้ปั๊บ นักเรียนจะต้องแยกออกเป็นสองวงเล็บ แยกออกเป็นสองวงเล็บ นักเรียนจะได้ว่า x อะไรคูณกันแล้วได้สี่ รวมกันแล้วได้สี่ ก็คือบวกสอง บวกกับสอง โอเคไหมคะ บวกด้วย พจน์ของ y ก็คืออะไรคูณกันแล้วได้หนึ่ง รวมกันแล้วได้ลบสอง ก็จะเป็น y y ตรงนี้คือลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่ง รวมกันแล้วได้ลบสอง มีค่าเท่ากับสี่ค่ะ โอเคนะคะ คราวนี้นักเรียนก็จะได้ว่า สองพจน์นี้เหมือนกัน ก็จะได้ว่า x บวกสองกำลังสองเห็นไหมคะบวกด้วย y ลบหนึ่ง กำลังสอง เท่ากับสี่ค่ะ จากนั้นนักเรียนจะทราบแล้วว่า ค่า h ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ค่า h ของเราจะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ h ของเราจะมีค่าเป็นลบสองค่ะ ส่วนค่า k ของเราจะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะค่า k k ของเราจะมีค่าเป็นหนึ่งค่ะ ส่วนค่า r r ของเราใช่สี่ไหมไม่ อะไรยกกำลังสองแล้วได้สี่อ่ะเดี๋ยวครู ครูขอเขียนให้นักเรียนดูอีกนิดนึงอ่ะก็จะได้ว่าอะไรคะ x บวกสองกำลังสอง บวกด้วย y ลบหนึ่งกำลังสองเท่ากับสี่ก็คือสองกำลังสองแสดงว่า r ของเรามีค่าเป็นสองนั่นเอง นักเรียนจะได้จุดศูนย์กลางของเราคืออะไรคะลบสองคู่กับหนึ่ง รัศมีมีค่าเป็นสองนี่เสร็จแล้วค่ะ นี่คือแบบที่หนึ่ง อันนี้คือแบบที่หนึ่งคือทำตามหลักเลย คราวนี้ครูมีแบบลัด แบบวิธีลัดอ่ะคราวนี้ลองมาดูแบบแบบวิธีลัดนักเรียนชอบแบบไหนนักเรียนเลือกทำเลยนะคะอันนี้ครูลองทำเสียเวลาแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้คือ หรือ นักเรียนคะแยกเหมือนกัน แยกเหมือนเดิม คราวนี้เอ๊ะแยกเหมือนเดิมแยกยังไงก็เหมือนกันนะคะก็จะเป็น x กำลังสองบวกด้วย สี่ x บวกด้วย จับ y ไปอยู่ใกล้ y บวกด้วย y กำลังสองลบด้วย สอง y เท่ากับบวกหนึ่งย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบหนึ่งค่ะบวกหนึ่งย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบหนึ่งนักเรียนคะ คราวนี้วิธีการง่ายๆก็คือ ทำเหมือนเดิมนั่นแหละแต่อันนี้คือเราจะลัดละ สี่มาจากอะไรคะสี่หารด้วยสองมีค่าเป็นสองถูกต้องไหม คราวนี้พจน์ของ x นักเรียนจะได้อย่างนี้เลยค่ะ x ได้สองนักเรียนจะเอามาบวกสองเลยค่ะ ยกกำลังสองได้เลย บวกกับ ลัดเลยนะ y y มาจากไหนอ่าดูตรงนี้คือ ลบสองนะคะลบสองหารด้วยสองมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ลบสองหารด้วยสองมีค่าเป็น เราเอาสองมานะคะโทษที สองหารด้วยสองมีค่าเป็นหนึ่ง สองหารด้วยสองมีค่าเป็นหนึ่งเครื่องหมายลบเราเอาไว้เหมือนเดิมค่ะก็จะเป็นตรงนี้คือ ลบ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งยกกำลังอะไรคะสอง เท่ากับลบหนึ่ง นักเรียนอย่าลืมนะคะว่า สองตัวนี้ เราจะต้องเอาตัวนี้บวกเข้าฝั่งด้านนี้ด้วยบวกด้วยสองกำลังสอง บวกด้วยหนึ่งกำลังสองค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ว่าอะไรคะ x บวกสองกำลังสองบวกด้วย y ลบหนึ่งกำลังสอง เท่ากับ สองกำลังสอง ได้แล้วค่ะ h ของเราเลยมีค่าเป็นลบสองค่ะ ส่วน y ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะหนึ่งค่ะ ส่วนรัศมีของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะสอง จุดศูนย์กลางของเราก็จะได้เป็นอะไรคะลบสองคู่หนึ่ง รัศมีมีค่าเป็นสองนั่นเอง โอเคเนาะอันนี้ อันนี้คือแบบที่สอง อ่ะคราวนี้ลองทำแบบที่สองเลยเนาะครูจะลัดเลยนะคะอ่ะมาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองเราจะทำแยก แยก x กับ x นะคะนักเรียนจะได้ว่าอะไรคะตรงนี้คือ x กำลังสอง บวกด้วย y กำลังสองบวกด้วย y เท่ากับศูนย์ x ไม่มีตัวบวกเราก็เป็น x กำลังสองเหมือนเดิม เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะคราวนี้นักเรียนสังเกตดูว่าตรงนี้ด้านนี้ด้านหน้าของตรงนี้คือเลขหนึ่ง ก็จะได้ว่าอะไรคะก็จะเป็นหนึ่งหารด้วยสอง เอาหนึ่งมาหารด้วยสอง โอเคไหมคะก็เป็นหนึ่งส่วนสอง บวกด้วยอะไรคะบวกด้วย y บวกด้วยอะไรคะ หนึ่งส่วนสองยกกำลังอะไรคะสองเท่ากับศูนย์บวกด้วยหนึ่งส่วนสองตัวนี้ จะต้องมายกกำลังสองก็คือหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสอง จากนั้นค่า h ของนักเรียนจะได้แล้ว h มีค่าเป็นเท่าไหร่คะศูนย์ y ของเรามีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสองค่ะ โทษที k ของเรามีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสองค่ะ k เนาะก็จะเป็น k มีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองค่ะ ส่วน r r ของเรามีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองค่ะ ตอบละ h เอช เค ก็คือ ศูนย์คู่กับลบหนึ่งส่วนสอง r ก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเอง อ่ะมาดูข้อที่สามกัน ข้อที่สามเอา x กับ x มาอยู่ด้วยกัน x กำลังสองบวกด้วย สิบ x บวกด้วย y กำลังสอง ลบด้วย สี่ y เท่ากับอะไรคะสิบสาม จำได้ไหมคุณครูบอกว่าให้เอาสิบนี้ อ่า ก็จะได้ว่าอะไรคะ สิบหารด้วยสองมีค่าเป็นเท่าไหร่คะห้า นักเรียนก็จะได้ว่าพจน์แรกคือ x บวกด้วยห้า กำลังสอง บวกด้วย y y มาจากไหน สี่ส่วนด้วยสอง มีค่าเป็นสอง y ก็จะมีค่าเป็น y ลบเครื่องหมายลบนะคะตัวนี้คือเครื่องหมายลบก็จะเป็น y ลบ ลบอะไรเอ่ย ลบสองกำลังสองเท่ากับอะไรคะสิบสาม นักเรียนอย่าลืมบวกเข้าไปด้วยบวกอะไรคะตัวนี้ห้าตัวนี้จะต้องยกกำลังสอง บวกด้วยสองกำลังสองค่ะ โอ้นักเรียนอย่าลืมนะอันนี้คือ บวกสิบสามย้ายมาฝั่งนี้ตรงนี้จะต้องเป็นลบอะไรคะลบสิบสามเนาะลบสิบสามขอโทษที เดี๋ยวคุณครูขอย้ายลงตัวนี้ออกมานิดนึง ก็จะได้อะไรออกมาคะ อ่าค่า h ของนักเรียนได้ละ h ของนักเรียนคือลบห้า ส่วนค่า k ของนักเรียนมีค่าเป็นเท่าไหร่ได้เลย k มีค่าเป็นสอง โอ้อย่าพึ่งแป๊บนึง อย่าพึ่งอีกแล้วก็จะเป็นอะไรคะ x บวกห้า กำลังสอง บวกด้วย y ลบสองกำลังสอง เท่ากับลบสิบสาม บวกด้วยยี่สิบห้าบวกสี่ ยี่สิบห้าบวกสี่มีค่าเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าลบสิบสามมีค่าเป็น สิบหก ก็จะมีค่าเป็นสิบหก อ่ะ ก็จะมีค่าเป็นอย่าเพิ่งนะ ก็จะได้ว่า x บวกห้ากำลังสองบวกด้วย y ลบสองกำลังสองเท่ากับ สิบหก เขียนใหม่ก็จะได้อะไรออกมา x เขียนใหม่ก็จะได้อะไรออกมา x บวกห้า กำลังสองบวกด้วย y ลบสองกำลังสองเท่ากับสี่กำลังสอง นักเรียนจะได้ว่า h มีค่าเท่ากับลบห้าค่ะ ส่วน k มีค่าเท่ากับสองค่ะ รัศมีมีค่าเท่ากับสี่ค่ะ จุดศูนย์กลางคือลบห้าคู่สอง รัศมีมีค่าเป็นสี่ค่ะ อ่ะคราวนี้มาดูข้อที่สี่กัน เหมือนเดิมข้อที่สี่ก็จะได้ว่าอะไรคะ x กำลังสองบวกด้วย x บวกด้วย y กำลังสองบวกด้วย สอง y จับหนึ่งตัวนี้ย้ายมาฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นลบอะไรคะ ลบหนึ่ง เหมือนเดิมพจน์ด้านหน้าของ x ของเราคือตรงนี้คือเลขหนึ่ง ก็จะได้ว่าหนึ่งหารด้วยสองก็มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองนั่นเอง พจน์นี้ของเรามีค่าเป็นสอง ก็จะได้ว่าสองหารด้วยสองมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเอง ก็จะได้อะไรออกมาคะ x บวกด้วยหนึ่งส่วนสองกำลังสองเลยค่ะ บวกด้วย y บวกด้วยหนึ่งยกกำลังสองเลยค่ะ เท่ากับลบหนึ่ง นักเรียนอย่าลืมบวกเข้าไปนะคะ บวกด้วยอะไรคะหนึ่งส่วนสองยกกำลังอะไรคะสองบวกด้วยหนึ่งกำลังสองค่ะหนึ่งกำลังสองก็มีค่าเป็นหนึ่งตัดกัน อ่าโอเค คราวนี้เริ่มง่ายขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะได้ว่า x บวกหนึ่งส่วนสองกำลังสองค่ะ บวกด้วย y บวกหนึ่งค่ะกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลังสอง h ของเราเลยมีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสองค่ะ h k ของเรามีค่าเท่ากับลบหนึ่งค่ะ ส่วน r ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะหนึ่งส่วนสองนั่นเอง โอเค จุดศูนย์กลางของเราก็คือลบหนึ่งส่วนสองคู่กับลบหนึ่งค่ะ รัศมีของเราคือหนึ่งส่วนสองนั่นเอง โอเค เริ่มง่ายแล้วนะ อ่ะ ไปต่อข้อที่ห้า แยกเหมือนเดิม x กำลังสองบวกด้วย หก x ค่ะ แยกจนกว่าจะจำได้นะ บวกด้วย y กำลังสอง y ไม่มีตัวบวกค่ะ เท่ากับลบสองเลยค่ะ อ่ะ โอเค คราวนี้เหมือนเดิม ถ้า y ไม่มีตัวบวก นักเรียนสังเกตดูว่าตรงนี้คือหก หกในที่นี้ก็คือหกหารสองค่ะ มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ สาม y ไม่มีตัวบวกก็คือศูนย์นั่นเอง โอเคนะคะ ก็จะได้ว่าอะไร x บวกด้วยสามทั้งหมดกำลังสองค่ะ บวกด้วย y บวกด้วยศูนย์ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับลบสองบวกด้วยสามกำลังสองค่ะ สามกำลังสองมีค่าเป็นเก้าลบกับสองมีค่าเป็นเจ็ดอ่ะครูเขียนใหม่ x บวกสามค่ะกำลังสองบวกด้วย y กำลังสองได้เลยค่ะ เท่ากับ อันนี้คือเจ็ดนะคะ คราวนี้ครูอยากให้ได้ r ค่ะ สูตรของเรามันคือ r กำลังสองเนาะ ครูก็จะได้ว่าอะไร อ่า เดี๋ยวนะ ก็จะเป็น x บวกสามกำลังสอง บวกด้วย y กำลังสอง เท่ากับ รูทเจ็ดกำลังสอง เพราะอยากได้ r h ของเรามีค่าเป็นลบสามค่ะ k ของเรามีค่าเป็นศูนย์ค่ะ ส่วนรัศมีของเรามีค่าเป็นรูทอะไรคะ รูทเจ็ดค่ะ ก็จะได้จุดศูนย์กลางของเราคือลบสามคู่ศูนย์ค่ะ รัศมีมีค่าเป็นรูทเจ็ดค่ะ นี่คือคำตอบ อ่า พอจะได้แล้วนะ อ้าว ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่หก จับ x กับ x มันอยู่ใกล้กันนะคะ ก็จะได้ว่าอะไร x กำลังสองลบด้วยหนึ่งส่วนสอง x ค่ะ บวกด้วย y กำลังสองบวกด้วยหนึ่งส่วนสอง y ค่ะ เท่ากับหนึ่งส่วนแปดค่ะ นักเรียนคะ เหมือนเดิม ก็เอาหนึ่งส่วนสองหารด้วยสอง ก็จะได้ว่าหนึ่งส่วนสองหารด้วยสอง ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ส่วนพจน์นี้ ก็เหมือนกัน ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองหารด้วยสองค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ก็จะได้อะไรออกมาคะ ก็จะเป็น x บวกหนึ่งส่วนสี่กำลัง โทษทีค่ะ ตรงนี้จะต้องเป็นอะไร ลบ เพราะว่าตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ ก็ต้องเอาลบมาเหมือนเดิม ลบหนึ่งส่วนสี่กำลังสองค่ะ บวกด้วย y บวกด้วยหนึ่งส่วนสี่บวกด้วยหนึ่งส่วนสี่กำลังสองค่ะ เท่ากับหนึ่งส่วนแปดบวกด้วยหนึ่งส่วนสี่กำลังสองบวกด้วยหนึ่งส่วนสี่กำลังสองค่ะ ก็จะได้อะไรออกมาอ่า x ลบหนึ่งส่วนสี่กำลังสองบวกด้วย y บวกด้วยหนึ่งส่วนสี่กำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนแปดบวกด้วยหนึ่งส่วนสี่สี่สิบหกบวกด้วยหนึ่งส่วนสิบหก นักเรียนคะแปด มันยังบวกลบกันไม่ได้ก็คือจะต้องคูณสองส่วนสองเข้าไป พจน์ด้านนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่คะอ่ะ เดี๋ยวคุณครูขอลบตัวนี้ออกไปก่อน ก็จะได้ว่าอะไรคะ x ลบหนึ่งส่วนสี่ กำลังสองบวกด้วย y บวกหนึ่งส่วนสี่ กำลังสอง เท่ากับ สองส่วนด้วยสิบหก บวกด้วยหนึ่งส่วนสิบหกบวกด้วยหนึ่งส่วนด้วยสิบหก นักเรียนก็จะได้ว่าสองบวกหนึ่ง สามเป็นสี่ สี่ส่วนด้วยสิบหก สี่ส่วนสิบหกตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ สี่ หนึ่ง สี่ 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 สิบหกเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ทำให้ เป็นเลขยกกำลังก็จะได้เป็น x หนึ่งส่วนสี่ กำลังสองบวกด้วย y บวกด้วยหนึ่งส่วนสี่กำลังสองเท่ากับ หนึ่งส่วนด้วยสอง กำลังสองค่ะ นักเรียนจะได้รัศมีคือหนึ่งส่วนสองค่ะ ค่า s ของเราคือหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ส่วนค่า k ของเราคือลบหนึ่งส่วนด้วยสี่ค่ะ นี่คือคำ คำตอบ โอเคนะ ข้อนี้ยากนิดหนึ่ง โอเคค่ะ